สวัสดีนะคะ เอฟ ซี พี่พลอยออกมาทานข้าวค่ะ ถ่ายบรรยากาศพัทยาให้ดูนะคะ พี่พลอยออกมาทานข้าวเรียบร้อยแล้วเขาขอถ่ายเฉยๆขนมครกด้วย มีหมูทอดนะคะ หมูเส้น มีหมูปิ้งค่ะ มีทุเรียนด้วย อยากกินทุเรียน ร้านนี้อร่อยนะคะ เอฟ ซี ซื้อปลาตงโกไปฝากป้าด้วย มีสังขยาด้วย
อ่าพวงยี่สิบบาทนะหน่อยเอาร้อนๆในที่เขาเลย จ้าฟักทองค่ะ
ปลาต้องโกขายไงนะ ซาลาเปาอ่ะ ซาลาเปายี่สิบ